ครับผมวันนี้เราจะมาดูวิธีการประกอบพัดลมอุตสาหกรรม 18 นิ้วนะครับผมคือในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีให้ทั้ง2แบบนะครับแบบปรับความสูงได้แล้วก็แบบตั้งโต๊ะนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบนะครับ ครับผมในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่ใส่มาในกล่องหนึ่งก็มี ในตัวนี้ก็คือขาที่สามารถปรับความสูงของมันได้แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขา ตั้งโต๊ะนะครับผมแล้วก็มอเตอร์ ใบพัดแล้วก็ตะแกรงนะครับผมแล้วก็ชุดอุปกรณ์สกรู ที่ใช้ในการประกอบนะครับผมที่แถมมาในกล่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราประกอบตะแกรงใส่กับมอเตอร์ก่อนนะครับแล้วก็เอามอเตอร์มานะครับในมอเตอร์นี้จะมีสกรูอยู่1 2 3 4ตัวนี้ให้เราถอดสกรูนี้ออกก่อน นะครับผม ถอดสกรูเมื่อกี้ออกนะครับ4ตัวแล้วเราก็เอาตะแกรงหลังเนี่ยครับมาใส่ให้มันตรงรู1 2 3 4 4รูเนี่ยครับโดยหันในตัวหิ้วเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับผม ให้มันตรงรู เนี่ยครับ เนี่ยรูของมัน ครับ แล้วก็เอาสกรูที่เราถอดไปเมื่อกี้มายิงใส่ นะครับผม อาจจะลำบากหน่อย นี่มือ โอเคเดี๋ยวผมจะยิงใส่แป๊บนึงนะครับ ยิงล็อกไว้ทั้ง4รูเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ โอเคครับผม ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ ครับผมหลังจากที่เราใส่ตะแกรงหลังแล้วเราก็จะเอาใบพัดมาใส่นะครับใบพัดตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ18 นิ้ว ตกแล้วไม่แตกตรงนี้จะมีสกรูครับผมขันสกรูออกก่อนข้างในจะเป็นร่องอย่างนี้ขันสกรูออกให้ ออกมานิดนึงให้รูพอเสียบได้นะครับ เดี๋ยวตรงใบพัดเนี่ยก็จะมีร่องนะครับให้เสียบเข้าไปที่ตรงร่องนะครับผมเสียบเข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ เสียบเข้าไปให้ไอตัวแกนของพัดลมนะครับตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมานิดหน่อย นะครับผมโผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับตรงแกนตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ใช้ไขควงนะครับไขควงนะครับขันล็อกไว้ ขันล็อกไว้นะครับผม ขันล็อกให้แน่นเลยนะครับตรงเนี้ย เราก็จะได้ใบพัดนะครับผมประกอบกับในตัวของแกนพัดลมนะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ครับผม ครับผมหลังจากที่เราประกอบใบพัด เสร็จเรียบร้อยเข้ากับแกนมอเตอร์แล้วนะครับตัวนี้เราก็จะเอาส่วนตะแกรงหน้ามาใส่ในส่วนของตะแกรงหน้าก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ตัวล็อกออก ในส่วนตะแกรงตัวล็อกของตะแกรงนะฮะเราก็จะหันข้างบนที่เป็นตัวเกาะนะครับหันขึ้นมาข้างบน ตรงที่จับหิ้วนะครับของตะแกรงหลังนะครับให้มันตรงกันนะครับ เอามาสวม ให้มันตรงกันให้มันล็อกกับตะแกรงด้านหลัง ครับผม พอล็อกกับตะแกรงด้านหลังแล้วเราก็เริ่มไล่ไอตัวคลิปล็อกของมันนะครับ ไปทีละข้าง ตรงนี้ครับตัวคลิปล็อกของมันนะครับมันจะมีตัวล็อกใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่คลิปล็อกมา ไล่มาทั้งหมด ไล่จนครบจุดของมันนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยครับ เราก็จะได้ ในส่วนของตัวพัดลมที่ประกอบตะแกรงหน้ากับตะแกรงหลังแล้วก็ใบพัดนะครับเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ครับ ครับผมหลังจากเราได้ตัวเป็นพัดลมที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะประกอบตัวห้อยในส่วนของสวิตช์มันนะครับข้างหลังเนี้ย จะมีรูอยู่2รูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบตัวห้อยสวิตช์มันน่ะจะเป็นตัวนี้ครับผม เนี่ยครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับตัวเนี้ย ตัวประกอบห้อยสวิตช์นะครับแล้วก็เอามาวางตรงรูมันนะครับผม ใช้สกรูตัวนี้ครับสกรูแหลมที่แถมมากับกล่อง2ตัวเนี่ยปลายแหลมตัวเนี้ยมันจะมีสกรูปลายแหลมที่แถมมากับในถุงนะครับ เนี่ยครับสกรูปลายแหลมตัวเนี้ย มายึดเข้านะครับผม มายึดเข้า ไอ้ตัวนี้หันในที่ขึ้นข้างบนนะครับมันจะได้เสียบเข้าง่ายๆหน่อย หันแล้วก็ยึดเข้า ยึดพอประมาณก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ตรงรู พอมัน นี่โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะขันมันแน่น โอเค เนี่ยหลังจากเรายึดเข้าแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาตัวสวิตช์ของมันเนี่ยครับสวิตช์ ตัวนี้นะครับสวิตช์อันนี้เป็นตัวสวิตช์ปรับความเร็วความแรงของลมนะครับตรงเนี้ย จะมีสวิตช์ปรับความแรงได้3ระดับตรงเนี้ยตัวนี้ก็จะเอามาเสียบใส่กับตรงเนี้ย ที่เรายิงไปเมื่อกี้ ไอตัวเสียบล็อกสวิตช์ตรงเนี้ยเรามาเสียบเข้า ข้างในเนี่ยดันเข้าไปเลยครับผม เนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของพัดลมที่ประกอบในส่วนของ สวิตช์ แล้วก็ไอตัวควบคุมความเร็วแรงของพัดลม ลักษณะของ เครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับผมเดี๋ยวต่อไปเราก็มาดูขั้นตอนการประกอบในส่วนของขาตั้งพื้นนะครับผมซึ่งของเราเนี่ยจะให้มาแบบ2แบบก็คือในส่วนของขาตั้งที่ปรับความสูงได้ แล้วก็ขาตั้งที่เป็นแบบขาตั้งพื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบในส่วนของขาตั้งพื้นนะครับ ขาตั้งพื้นเนี่ยจะมีอยู่3ชุดนะครับ มีอยู่3มีอยู่เหล็กอยู่3ท่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี แบบที่เป็นโค้งๆอย่างเงี้ย2แล้วก็เป็นแบบที่ ยาวๆแบบนี้อีกหนึ่งนะครับผมวิธีการประกอบนะครับ เราจะเอาในส่วนของ ลูกยางรองฐานตัวเนี้ยลูกยางรองขาตั้งนะครับมาประกอบก่อนนะครับ พลิกลงด้านล่างนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปในรูนะครับ ใช้สกรูตัวนี้นะครับสกรูเกลียวละเอียดตัวนี้ครับผมเขาแถมมาให้2 4 6มีอยู่6ตัวตรงนี้ ใช้สกรูเกลียวละเอียดนะครับ เนี่ยครับ ยึดเข้าไป เนี่ยครับ ยึดเข้าไป ยึดเข้าได้นี่ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับผม ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยครับผมมันจะมีสองข้างยึดเข้าไป เหมือนกันมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ ที่เป็นโค้งมนรับกับไอตัวขามันพอดีนะครับผม แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ใช้สกรู ตัวเนี้ยเกลียวละเอียดยิงเข้าไป เนี่ยครับแน่นแล้ว เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม ไอ้ตัวยาวๆตัวเนี้ย เราก็ใช้ ยางรองฐานยึดเข้าไปเหมือนกัน ด้านหลังมันจะมีรูสองรูเนี่ยลองหงายขึ้นมาก็จะมีตัวนี้ แล้วก็ยึดเข้าไป กัน โอเค หลังจากที่เราใส่ลูกยางรองฐานนะ ครบทั้ง3อันเลยใช่ไหมครับเราก็เอาทั้ง3ตัวนี้มาประกอบเข้าด้วยกันนะครับโดยที่หันไอ้ตัวลูกยางนี่ลงนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง หันฝั่งด้านโค้งเข้าหากันครับจะเป็นประมาณนี้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ฝั่งนี้ก่อน เนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับผม เสียบเข้าไปอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ามา ประมาณนี้ ดันเข้าไป หรือว่า เราจะยิงข้างเดียวก่อนข้างล่างพอเราเสียบเข้ามาปั๊บ มันก็จะมีรูอยู่ตรงเนี้ย มีรูแล้วอยู่เราใช้สกรูตัวเนี้ยสกรูตัวที่เขาแถมมา6ตัวที่เราผมบอกให้ฟังเอามายึดไว้ก่อนนะครับผม ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน กันเข้ามาครับผม ครับถ้าเราไม่อยากให้ในส่วนของขามันขยับยกเยกไปนะครับเราใช้สกรูตัวนี้ล็อกไว้เนี่ยครับสกรูที่จะใช้ล็อกคอครับ มาล็อกไว้ก่อนมันจะไม่โยกเยก มันจะง่ายเวลาเรายิงสกรูเข้าไปนะครับ นิดหน่อย ยึดไว้แค่ ไม่ให้มันโยกเยก ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมยึดสกรูตรงนี้ ที่เหลือเมื่อกี้
ทำไรอ่ะ
เราก็จะได้ เนี่ยครับ เราก็จะได้ขาฐานพร้อมที่จะเอาไป ขาฐานแบบตั้งพื้น ที่จะเอาไป ประกอบกับตัวพัดลมนะครับ โอเค เราก็จะได้ขาตั้งพื้นที่จะมาประกอบกับตัวพัดลมประมาณนี้นะครับผม นะครับอันนี้เป็นขาตั้งพื้น กับพัดลมจะมาใส่กันประมาณนี้ ครับผมหลังจากที่เราได้ประกอบ ขาตั้งพื้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาประกอบกับตัวพัดลมนะครับผม อันนี้ตัวพัดลมที่เราประกอบเสร็จไปเมื่อก่อนหน้านี้เป็นตัวเครื่องพัดลมเดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับ ข้างหน้าของมันจะหันไปฝั่งนี้นะครับผม ดูวิธีการ นะครับ สกรูที่ใช้ล็อกก็จะเป็นตัวนี้ แล้ว ตัวนี้จะเป็นเพจ ที่ใช้ล็อกในส่วนของตัวพัดลมกับขานะครับผมจะมีอยู่สองข้างไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีแง่งลงแบนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับตัวนี้ จะมีแง่งลง จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ จะอยู่ฝั่งเนี้ยจะอยู่ฝั่งเนี้ยครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย ที่เป็นแบนๆไม่ค่อยมีแง่งอะไรจะอยู่ฝั่งขวามือขวามือก็คือฝั่งเนี้ยเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูครับผมวิธีการใส่นะครับผมจะดูฝั่งนี้ ในส่วนของตัวพัดลมนะครับมันจะมีล็อกอยู่ตรงเนี้ยมีล็อกอยู่ตรงเนี้ย สังเกตล็อกตรงเนี้ย ให้เอาตัวฝั่งที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้ตัวแผ่นเหล็ก เอาฝั่งงอๆเนี่ยคว่ำลงครับผม คว่ำลง คว่ำลงอย่างนี้นะครับแล้วเอามาวาง ก่อนนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนมาวางเสร็จแล้วเนี่ยดูครับมาวางอย่างเงี้ย พอมาวางเสร็จแล้วมันให้มันตรงรูประมาณนี้นะครับผมให้มันตรงรู เนี่ย แล้วก็ พอมันตรงรูประมาณ เดี๋ยวผมตรงรู ครับผมไอตัวแผ่นเหล็กทีนี้ที่บอกเมื่อกี้นะครับมันจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับเอามาใส่แล้วก็จะมีเงี้ยงตรงนี้เล็กขึ้นมาเอามาล็อกกับช่องแรกนะครับผม ล็อกกับช่องแรกแล้วเอาสกรูตัวเนี้ย ดันเข้าไปก่อน ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้ามาส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับผมอีกข้างหนึ่งครับ อีกข้างหนึ่งอ่ะ เราจะใช้ ไอตัวแบนๆอย่างเงี้ยไอตัวแบนๆตัวเนี้ยเราจะหัน ในเงี้ยงตัวเนี้ยเห็นเงี้ยงไหมครับ หันเงี้ยงเข้าไปตรงรูนะครับผมหันเลี่ยงเข้าเงี้ยงเข้ามาสอดไว้ตรงรูตรงนี้ เงี้ยงแล้วก็ กดเข้าไปครับผมเข้ากับรูเข้ากับสกรู อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้มา แล้วก็เอาน็อตตัวนี้ มาขันไว้ก่อน เนี่ยครับผม เนี่ยครับจะได้ประมาณนี้แล้วก็เราก็ ใช้ ประแจเบอร์12นะครับผม ประแจเบอร์12ตัวนี้นะครับเบอร์12หรือบล็อกเบอร์12ถ้า มีประแจกับบล็อกเบอร์12ก็เอามานะครับผม เราปรับความแรงหน่อยตัวนี้เพื่อจะให้มันแน่นๆนะครับผม ตั้งขันแรงๆหน่อยครับผม เอาเบอร์12มาล็อกไว้นะครับผมเนี่ย และอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ยึดสกรูแรงๆเข้าไป โทษที เนี่ยครับ พอล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขาก็จะแน่นแล้วทีนี้เดี๋ยวก็ลองตั้งขึ้นดู อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ ตัวนี้ก็คือเราใส่ขาตั้งพื้นเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขาตั้งพื้นก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ โอเคครับผมหลังจากที่เราประกอบในส่วนของขาตั้งพื้นเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะประกอบในส่วนของขาตั้ง ที่สามารถปรับระดับความสูงได้ตรงนี้ปรับความสูงได้120 เซนติเมตรครับตรงนี้เราหมุนตรงนี้ออกนะครับหมุนแล้วก็สามารถยกขึ้นมา จากนี้ถึงนี้120โอเคเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการประกอบนะครับ วิธีการประกอบของเราก็จะมี สกรู4ตัวตัวนี้ สังเกตนะครับมีสกรูอยู่4ตัว1 2 3 4แล้วก็ น็อต สกรูน็อตตัวนี้4ตัว เอาขาตัวนี้ตั้งขึ้นก่อนครับเห็นรูไหมครับตัวนี้จะมีรูอยู่4รู วางลงไปให้มันตรงรูทั้ง4รูเลยนะครับผม วางลงไปทั้ง4รูแล้วก็เอาสกรู สอดเข้าไป ทั้ง4รู ครับผม ตัวนี้ทั้ง4รูเลย ครับ สังเกตว่าข้างหลังอ่ะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ เนี่ย จะมีตัวล็อกซึ่งตรงกับในตัวน็อตของตัวนี้เลย จะมีตัวล็อกเสร็จ มันจะมีตัวล็อกแล้วก็เอา ตัวเนี้ยครับ ยิงเข้าไปเลยตัวเนี้ย เนี่ยครับ ยึดเข้าไปเลยมันก็จะแน่น ทำอย่างนี้ทั้ง4ตัวเลยนะครับผม
เอา
อันนี้ก็คือขาตั้งปรับความเร็วนะครับให้ปรับความสูงนะครับผม ประกอบเสร็จก็อยู่ในลักษณะแบบเนี้ย แล้วก็ถอดตรงนี้ออกอันนี้เป็นตัวล็อกขานะครับถอดออกแล้วก็เอาตัวนี้ฝาครอบมาครอบสกรูไว้ครับผม ครอบไว้ แล้วก็หันตัวนี้เข้าเหมือนเดิมนะครับถอดตัวนี้เข้า เนี่ยครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับผม ทีนี้พอเราจะใส่กับไอ้ตัวเครื่องนะครับผมวิธีการใส่กับตัวเครื่องนะครับผมเดี๋ยววิธีการใส่กับตัวเครื่องคลายตัวล็อกตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ดึง ไส้หรือว่าไอ้ตัวขาแกน ให้มันสูงๆนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ล็อกไว้ เนี่ยครับล็อกไว้ ล็อกให้แน่นนะครับผมล็อกให้แน่น ล็อกให้แน่นนะครับผม ทีนี้ ในส่วนของตัวเครื่องพัดลมนะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องพัดลมอ่ะจะมีตัวเนี้ย ให้ดูจะมีรูตรงเนี้ยครับผมรูตรงเนี้ยจะเอาไปสอด กับไอ้ตัวแกนขาตัวเนี้ยครับผมเพื่อที่จะล็อกเอาไว้นะครับตรงเนี้ยขันสกรูออกก่อนนะครับผม ขันสกรูออกก่อน ขันออก ให้มันอยู่ตรงขอบอะครับผมเพื่อที่จะเราจะเอายัดใส่กับตัวแกนได้เนี่ยครับประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยครับประมาณให้มันอยู่ตรงขอบตรงเนี้ย พอเราได้ระดับแล้วแล้วก็เอาไป เสียบใส่กับ เสียบใส่ เนี่ยเสียบใส่ พอเราเสียบใส่เสร็จ เราก็ ยึดสกรูให้มันแน่นๆนะครับผมตรงเนี้ยยึดเข้าไป เนี่ยครับเราก็จะได้ พัดลมแบบ ขาตั้งปรับระดับความสูงได้อันเนี้ยสูงสุดแล้ว เนี่ยสูงสุดแล้ว120 เมตร ใช้นอกบ้านได้สบายแล้วตรงนี้ หลังจากที่เราประกอบแล้วครับเราก็ลองเปิดทดสอบ อันนี้ก็สายได้ปกตินะครับผม อันนี้ก็จะมีตัวล็อก
เราจะบอก
ตัวล็อกสายนะครับ ตัวนี้ปรับได้3ระดับนะครับมาดูตัวนี้ปรับได้3ระดับ อันนี้เบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3ครับผม เนี่ยครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่ต้องการที่จะใช้ฐานตัวนี้ครับก็ถอดออกได้เลยนะครับใช้เฉพาะส่วนตั้ง
สุดท้าย
โอเคครับ
อ่ะโอเคจบเถอะ ยาวอ่ะ18 นาที